สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ <coughs> เราก็จะมาต่อในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ในเรื่องของปัจจัยการการผลิตนะคะ จะเป็นของประเภทปัจจัยการผลิตนะคะ จากที่นักเรียนได้ทำใน Live Worksheet ไปแล้วนะคะ นักเรียนก็จะพอทราบบ้างแล้วว่าปัจจัยการผลิตเนี่ยก็คือสิ่งต่างๆที่นำมาใช้ในกระบวนการแปรรูปการผลิตสินค้าใช่ไหมคะ มีสี่ประเภทก็คือ หนึ่ง แรงงานนะคะ แรงงานเป็นแรงงานกำลังนะคะ หรือว่าความคิดในการผลิตอย่างเช่นคนนะคะ สอง ที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติก็คือที่ดินป่าไม้ต่างๆนะคะ สาม ทุน ทุนก็คือเครื่องมือที่มนุษย์สร้างขึ้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรกลต่างๆ สี่ ก็คือผู้ประกอบผู้ประกอบการนะคะ ผู้ประกอบการก็คือผู้ผลิตนั่นเอง ผู้ที่นำที่ดินแรงงานทุนมาผลิตเป็นสินค้าและบริการนั่นเองนะคะ อันนี้นักเรียนได้ทำกันไปแล้ว ทีนี้เราจะมาต่อในในเรื่องของปัจจัยอื่นๆที่เป็นตัวกำหนดสินค้าและบริการนะคะ เรามาดูปัจจัยเหล่านั้นกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ปัจจัยอื่นๆที่นำมาเป็นตัวกำหนดสินค้าและบริการ หมายถึงว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันเป็นตัวนำมาใช้ในการระบุ หรือว่าในการผลิตสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา เพื่อตอบสนอง เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ หรือว่าตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะคะ นะคะ ก็จะมีหนึ่ง ปัจจัยอื่นๆที่เป็นตัวกำหนดสินค้าและบริการนะคะ คือตัวที่จะนำมามาเป็นตัวกำหนดสินค้า เป็นตัวกำหนดการผลิตสินค้า เป็นตัวกำหนดการให้บริการนะคะ ก็อย่างเช่นราคาวัตถุดิบนะคะ ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ที่ส่งผล ส่งผลต่อการผลิต อ่ะ อย่างเช่นนะคะ เมื่อ เมื่อต้นทุนการผลิตสูงนะคะ ราคาของสินค้าก็จะสูงขึ้นเหมือนกันนะคะ ต่อไปเทคโนโลยีการผลิตนะคะ เทคโนโลยีการผลิตก็คือการนำเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นะคะ มาช่วยในการผลิตสินค้าและบริการทั้งในด้านการเกษตรอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ สาม พฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะ ก็อย่างเช่นผู้บริโภคแต่ละคนเนี่ยจะมีลักษณะแตกต่างกันใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศ ไม่ว่าจะเป็นอายุ หรือว่าความเชื่อค่านิยมต่างๆ จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ทั้งสามสิ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคาวัตถุดิบนะคะ เทคโนโลยีการผลิต พฤติกรรมของผู้บริโภค สามอย่างเหล่านี้นะคะ คือสิ่งที่เป็นตัวกำหนดสินค้าและบริการนะคะ ตัวนี้จะเป็น ความรู้ที่นักเรียนจะต้องนำไปใช้ในการตอบคำถามของใบงานใน Live Worksheet ต่อไปนะคะ ทีนี้นะคะมันก็จะมีปัจจัยอื่นที่มี อิทธิพลต่อการเลือกซื้อ เมื่อกี้เรา เรียนปัจจัยที่มี ผลต่อการผลิตสินค้าและบริการใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็นเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการนะคะ หนึ่งเลยนะคะ เวลาเราจะเลือกซื้อสินค้าและบริการเราต้องไปดูที่อะไรเอ่ย ราคานั่นเองนะคะ เมื่อมีการเซลล์หรือว่าลดราคาเกิดขึ้น จะมีอิทธิพลสูงต่อการที่ผู้บริโภคจะซื้อมากกว่านั่นเองนะคะ สอง ก็คือรายได้นะคะ รายได้ของผู้บริโภคก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นตัวกำหนดว่าผู้บริโภคจะซื้อสินค้าเหล่านั้นหรือไม่ ต่อไปนะคะ รสนิยมความเชื่อทัศนคติ อ่า อันนี้รสรสนิยมความเชื่อและทัศนคติ ก็จะออก อ่า เป็นพฤติกรรม เป็นแบบ ความเชื่อส่วนตัว เป็นลักษณะความชอบนะคะ รสนิยม ฉะนั้นก็อย่างเช่นการที่แบบ อ่า เราต้องการใช้สินค้าและบริการที่ไม่เหมือนกัน บางคนจะไปซื้อยา จะต้องไปซื้อยาสมุนไพรหรือยาแผนปัจจุบันอย่างเงี้ย ก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ต่อไปก็คือ การโฆษณานะคะ โฆษณาก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยดึงดูดความสนใจของผู้บริโภคใช่ไหมคะ ก็เหมือนการชักชวนให้ผู้บริโภคมาซื้อสินค้าและบริการนั่นเอง ต่อไปก็คือสภาพดินฟ้าอากาศฤดูนะคะ ฤดูฝน ฤดูหนาว ฤดูร้อนเนี่ยมีผลต่อการซื้อสินค้าใช่ไหมคะ ถ้าเป็นฤดูหนาวเราจะขายเขาผู้ผลิตก็จะขายสินค้าที่เป็นเสื้อกันหนาว ถ้าเป็นฤดูฝนก็จะใส่สินก็จะขายสินค้าที่เป็นเสื้อกันฝนใช่ไหมคะ ถ้าเป็นฤดูร้อนเสื้อผ้าที่จะขายดีก็คือเสื้อผ้าที่เป็น เสื้อผ้าบางๆใช่ไหมคะ อันนี้คือห้าอย่างนี้คืออิทธิพลที่มีต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ ทีนี้อันนี้คือตัวอย่าง Live Worksheet ที่ครูให้นักเรียนทำนะคะ นี่คือใบงานที่ครูให้นักเรียนทำนะคะ อ่านโจทย์ดีๆนะคะ ก็คือ <coughs> เป็นเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการนะคะ อ่านข้อความแล้วเติมคำว่าถูกลงในช่องห้าเหลี่ยมนะคะ ว่าเป็นปัจจัยที่เป็นปัจจัยในการกำหนดสินค้าและบริการหรือเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเลือกสินค้าและบริการ ปัจจัยที่เป็นตัวกำหนดสินค้าและบริการก็คือปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการ จะผลิตสินค้าใช่ไหมคะ จะผลิตสินค้าต้องดูที่ต้นทุน ดูที่วัตถุดิบ ดูที่พฤติกรรมผู้บริโภค ดูที่ ราคาวัตถุดิบน้ำมันการขนส่งอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ อันนี้คือปัจจัยที่มีผลต่อการกำหนดสินค้าและบริการ แต่ถ้าเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเลือกสินค้าและบริการก็อย่างเช่นพวก ราคาสินค้าใช่ไหมคะ การโฆษณาใช่ไหมคะ รายได้ของผู้บริโภค รสนิยมความเชื่อต่างๆ หรือแม้แต่สภาพอากาศ ทีนี้ยกตัวอย่างนะคะ ราคาน้ำมันมีผลต่อ การมีผลกระทบต่อต้นทุนในการผลิตสินค้าและบริการอ่ะมีสองตัวอย่าง มีสองช้อยให้เลือกคือ ปัจจัยในการกำหนดสินค้าและบริการ หรือปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเลือกสินค้าและบริการ อ่ะนักเรียนจะเลือกอันไหนคะ ถ้าเป็นราคาน้ำมัน ราคาน้ำมันคือต้นทุนในการผลิตใช่ไหมคะ ก็จะต้องเป็นการปัจจัยในการกำหนด ราคาสินค้าและ บริการนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะ อ่านี่นะคะคือหน้าตาของ Live Worksheet ที่ครูให้นักเรียนทำนะคะ ลองนักเรียนต้องอ่านโจทย์ดีๆนะคะ มีสองตัวมีสองช้อยให้เลือก ถ้านักเรียนเลือกข้อไหนให้นักเรียนพิมพ์คำว่าถูกลงไปนะคะ โอเค ทีนี้พอนักเรียนพิมพ์คำว่าถูกเสร็จแล้วหมดทุกข้อ เลือกหมดทุกข้อแล้วนะคะ ให้กดตรง finish ตรงที่ครูวงกลมสีแดงไว้นะคะ พอนักเรียนกด finish แล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้นักเรียน กดตรงวงกลมสีแดงที่เป็นเหมือนแว่นขยายเพื่อขอดูคะแนนนะคะ แล้วแคปหน้าจอส่งครูลงในอัลบั้มของนักเรียนในไลน์กลุ่มนะคะ อ่าอันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ